น,น้นำตกคอนดอเพ่งเนาะสบายดีเนะสบายดีทุกคนนี่น้ำตกใหญ่สุดในประเทศลาวหอยแองกาลาของเอเชียเลยนี่อ่าสวยงามอ่าสบายดีเป็นทางการนาะเมื่อกี้กาาเนน็เพืนน่อนชาวไายเพิ่งเห็นเป็นน้ำตกคอนดอเพ่งเนาะคนระับตัวน้ำตกตัวใหญ่สุดในประเทศลาวอ่ะครับอ่าตอนนี้พาหมูมาหาอาจารย์เนาะ เป็นอาจารย์เปนอาจารย์ท่าซุดเนาะข้อสิไปทัง้งเนาะดอนสมโพงบ่ประมาณนี้แหละแต่ตอนนี้ต้องมาแวะกินเขาอยู่ข่อหน้าเพ่งก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะให้เบ่งเงินให้กะเราทางยางไปปกติสิมีรถแต่อนอเนาะนนนะสิเป็นคล้ายๆคือรถกอล์ฟเนาะขี่เนาะแต่ว่ารถกอล์ฟจะอยู่ใส้ห้าวิา่งห้าก็เลยต้องไปยงาองออกร่างกายกันวิ่งไงไปถ่าแเนาะวิ่งไงไปวิ่งไงห่อน,นะตอนนี้ อ่าเพิ่นอยู่เองก็รอนสมพง,นนมงบพง่ตอนนี้เฮาอยู่คอนทัพเพ็งพอดีเฮาได้สั่งของกินไปอยู่หาอาหารไว้ถ่า,ถานเฮาก็เลยต้องมากินข้าอิาอนท่กนเผื่อสิไปหาตอนน้มันเสีเวลาอย่างไปเนาะตอนนี้เฮาก็หานอาหารเนาะเฮามากับจบกอบเนาะเอเทจะมาซักเนาะเจ้าสบายดีเซียวเฮาเองะนะและ้วก็จอห์นซีนา อันนี้มูมันจะโลงเบาบางเนาะเบาเบาล่วงเบาล่วงล่วงจอดจอดสมอนจอดอยังอ่ะจอดสมอนจอดสมอนโอ้ยอออกระหูร้องแล้วก็ไปสไปซีซ่าเนาะซีซ่าด <c oughs> าเกือบเดือด <c oughs> วะโอทางนี้ตร okay, นะงนี้โอเคน,นะส้างนีนมันจะเป็นอ่านี่ยนะทำโตะเก๋าอ่างเงี้ยเรื่งมันโต๊ะเกลื่อยเดี๋ยวสีไปถ่ายเป็นไม่หนึ่งกันไดนะ้เนาะตอนนี้กินข้าวก่อนอาหารวางไปก่อนอาหารวางเนาะตอนนี้ทำหอยอาหารอาหารละกินข้าวกรมางเลยเนาะมีตำกุ้ง ปลาไดลนะฮะนั่นเรา <Wow. S 1> นนเนาะกนกินกิงไก่เนาะกิงไก่แล้วก็ก๋วยปฝาเนาะเดีกันครับปลไดลนีนน่คือนี่ทางหน้ำเห็นบ่เสียงน้ำตกยินบ่หลังอาอยู่เนาะเราต้องมากินดื่มดำบรรยากาศก่อนเดินทางพาอ,อ,อาจารย์ใหม่เนาะเหนือมีดอกไข่เนาะดอกไข่ปักกาดน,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 นี้พักยังไงยังวะนี้ <ad ol. S 1> นะพักยังไงนี่ก็จะโดดมูเมนะพักยังไงวะนี่พ <ad ol. S 1> ักติวพักติววะมูเมนที่พักยังไงวะนี่

เลยประหย้อมชิมก๋าปาลาเขาครัำหนึ่งต้องใส่คั่มใหญ่ๆหรอกจะเห็นคำเป็นกว๋าากวยปลาเนี่ยลองพาตุ๋ยก่อนเน,ะนาะจะน้ำย่ง ตัสาตค,คือบอักติว่วพักยังไงพี่เหบอเนนี้ด่วนโห่ยลายสมองเด๋อดวล้ววมมยอกันมันเขาก็บ่ไดตังเพาะั้ก็ไปพียยาจับมาั้ยโมถึงขาเลยอะไบ ไกาทาดประดวกระเะไก่ละมันเท่าเนี่ยจินนันนี้สาหราับูรัอสำหเีเป็นหัวสืเสียั้อ,อยไรทัานไก่ละเตีเตยแกงไม่เป็นไงเดี๋ยวจะสูตรปายมันมาแล้วะ แจกไปเนาะขึ้นพักนะแค่งพักยังไร่อยลองกินก่มีแล้ปแสบากับปลาคิวเนาะ,อะจอนน้องคือนร่งางบ่กอยปากนอยู่ร่งบางีบกันอยู่ร่องบางนีง่เด้ออืม แล้วตมปลามาเนาะหนงานก <c oughs> น๋วยขาไปใ้พี่ตำคุงเนาะลองจะสั่งหนึ่งอารซาจะกําหนึ่งเนาะลองตำคง <c oughs> จะมาปินเกาะมาทางนี้เหรทำไปหนเนี่ยน,นี่เนี่ยแม่มาเนาะมนไหมแล้วมาไหมแล้ว่า <c oughs> ไปเ <c oughs>

หลังร้าน,นอ่าปลามอดตัวปลามาเนาะมาอมาหามาตอกกันเลยเนี่ยน,ะดดนม่ไม่ตักต่างร้านนะอืมไมตักต่างร้านนี้ฮึโอ้ โอ้ฝ่ากราข่งมานิเหนือแล้วกรเข่งงตั้งหัแมเ้าแม่งหวเอ้าเพื่อะรเส้นนี้แม่งใหม่ทีกว่าอห่อนยเนาะเอ้าห่วยสเม่สุดนำต้ปาลหอด แช่มันแชมันเบือ่อว้นี่แช่มั้งฉปลาด้วยยังขอปลาเครื่องกาขังปลาเครื่งนเนาะจะบอยปลาเครื่งเหมือนไอ<ช>ีนมันฮะขายปลาหนูหปลาหนูว่าก็บ,บอก ต่าแตกเลยเปลี่ยงกวยเน่งกอยก๋อยไปคุณต่อเบาเราพูดดีแบบไม่ไห่นะหองกินแบบแสบเลยปลากินไหมปลายงแบบปลาอย่เถะปลาเอิญปลาเสือเอิญบ่เออปลาเสือปลาเสือบ่ปลาเสือบ่สีบ่นังแข็งแกแ่บมาก นั่งนั่งป่านี่เกาะป่าสิวปาปาสซคันปาญี่ปุ่นก็สิรป่าไะอิสิ้นักืบเสิรแล้วจะเข้าสิเดินทางต่อเนาะเข้าสิกี่คอเนี่ยอันน้อยากกินเขากันหลายจังสิเดินทางึ้นเผือเนาะเพราะว่าไปนอนสมพงษ์ก็ต้องขีนเยออืมว้า เดี๋ยวเราจะได้ยังถ่ายเบิงไว้เนาะเขากินเขาก่อนยังยังกินเขากันนี่เขาก็กินเขากแล้วแล้วเนาะนี่ได้เสีเดินทางขี่ไปในรถเนาะถามที่บ้านนิดนึงถามที่บ้านเอาเงินทอดรถนี่ก็สิมีเพลงฟังไงเนาะออบบมีตัวลำโพงแล้วนี่สิต่างหักเนี่ยเราจะเป็นรถแบบรถไฟฟ้าเนาะใส่เราสนับเขา ไปขี่ไปทางไหนเขาไม่ได้ไกน้ำตกสำนักาเขานัดจานไหวมันบรานเนาะเขาได้หมดเขาก็่ได้ร่วงน้ำตกสับโอเคเนาะเดี๋ยวเขาจะตอนทีก็ถามไปว่าในไทยบางไหมงามแบบจิงๆสิอเมาาเดินทางมาหอดทาบักเลยเนาะ อโก็ okay. จะมีจอนเข็ะจำศักดิกก <c oughs> ์นักศีรษะในกางัวเหมาแม่เนาะในกางกคนที่เป็นไอ้ี่เราสีฟ้าเข้าไปเนาะทาบักเนะทาบักเมืองแสนเนาะแล้วเ<อ>คยเค,ย,คยมากเกินะเจ๊ห<อ>ุบวะเอาเบื้องนั้นยังอะ่ะเบื้องนั้นเล่ากันว่อา,อ,า,อ,าอ๋อเราเขมาวัดอาจารย์จวนแล้วทางเนาะ บาเที่ยวมีตะกุดแขนนี่เป็นของอาจารย์จอนนี่เนาะตะกุดตะกุดเจ้าแขนนี่เป็นของอาจารย์จอนดื้อแหลกเลยนี่ฟังนะเนาะเพื่อนตัวใดฮาอาจารย์ชิเกี้พายไหนวะรักชิเกี้ยวเนาะโมเดลมาไล่ปีแล้วกันยังสไตล์เดิมๆเนาะเพราะว่าเคยมาแต่โดนเติบละ ก็ยังมุ้ยยัยงเปลี่ยนแปลงหลายเนะยาะเอาสเกีจะถล่มนี่ไปเน,ะเปนาะมีลมเมียเหงาเนี่อยอากนางเลยสกีก็ทำซองนี่น้ำก็ใส่เนาะหัวเป็นส่วนที่<ม>เขาแนะล้วจะดูแรงนะยเนาะก็สีแบบใสๆเดินทางไปสี่คนเนาะ หาคน,นกันอ่าไอา้พวกเราขับรถมาให้เราคนหนึ่งเนาะไป ตอนนี้เขาหอดแล้วสามโมงหอดแล้วแต่ว่าวิ่งไงหนาจะกลับก่อนนะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็บสามโมงนะหอดสามโมงแล้ว มีสถาเมืองไทยเนาะสะพานบุญปูทางนะจ๊คือบันเหตทางนี่เนาะนี่ปูทางข้างขีดน่าจะเป็นเป็นบ้านของคนเนาะมาหนีข้าวห้องกับสีเสื้อผพากันเดินทางกลับเนาะพ่อครับกระลุดน้ำกันอยู่เพราะว่าเป็นสปิด ปิดหับนะเพราะว่าพอคนกันเนี่ยคนในโลกนี้มีไงพอเขาก็มาไกลกันเนี่ยแต่ตอนนี้มันชิปานขี้กะกลับแล้วมั้เนาะนั่งพักนิดนึงก่อนคลิปเนี่ยก็บชิระมาเนี่ยน้องเขามีแต่ว่าเขาถ่ายแบบมากินอ่าเขาอาหารแบบเราเราคือเห็นน,นั่นแหละแล้วก็พาไปบึงอาจารย์ซาสุด อาจจะถ่ายเป็นบะหรไลายเป็นไะไเนาะถ่ายนิดน้อยนิดนึงซะกะมาขอพรขอบุญบารมีแล้วกะให้พวกปลากระสาลูกเต่าเดินทางปลอดภัยมีแต่ความสุขในอย่างกระสุขทั้งเดชทั้งอย่างแหละบ๊ายบายทุกคนเนาะสุขดีๆใหม่เด้อทุกคนมีแต่ความสุขศาสนาสิ่งใดก็มีแต่สิ่งดีๆของมาเนาะสมนกำลังใจหวังรัตตะอ่ะสุขดีๆใหม่ทุกคนเดนะบายดีๆใหม่